สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้รายงานสภาพการจราจร ถนนสาย 331 มุ่งตรงตลาดเขาหินซ้อนนะคะ จริงๆแล้วเส้นทางสาย 331 นี่คือ มุ่งตรงไปนครราชสีมานะคะ แต่ว่าคือของเราเองถ่ายวิดีโอคลิปไปประมาณแค่ ตลาดเขาหินซ้อน 304 นะคะ คือไปแค่นั้นก็เราก็เลยบอกว่ารายงานแค่นั้นนะคะ คือเนี่ยค่ะ ที่พักริมทางนี่ก็คือคนจอดเต็มไปหมด วันนี้เป็นวันที่ 10 เมษายน 2563 นะคะ ขณะที่เราเดินทางออกมาจาก ตรงนั้นจะเป็นแยกนาน้อยอำเภอสนามชัยเขตนะคะ จุดเริ่มต้นของเราแต่ว่าเรามาถ่าย นึกได้ว่าจะถ่ายก็คือประมาณร้านอาหารที่พักริมทางแล้ว แล้วก็คือจะถ่ายแบบ เรียลไทม์นะคะ ถ่ายมาเรื่อยๆ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้รับชมบรรยากาศเนี่ย เขาก็จะมีผู้คนบางคนก็นั่งกระบะนะ แต่สภาพการจราจรก็ประมาณนี้ค่ะ รถนี่ก็คือจะนุ่มๆมาก นุ่มมากเลย คือค่อยๆเคลื่อนตัวได้ทีละน้อย ทีละน้อย ทีละน้อยนะคะ พูดง่ายๆเลยว่าเอาแบบขำๆเนาะ ถ่ายวิดีโอสบายๆ จะเคลื่อนตัวรวดเร็วทันใจก็คือจะเป็นมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะคะ เนี่ยเราเห็นมอเตอร์ไซค์ผ่านไปเนี่ยคือเราไม่สามารถถ่ายเขาได้แล้วนะ เพราะของเขาวิบวับวิบวับ คือไปทุกที่เลย แต่รถยนต์นะคะ แต่รถยนต์นี่คือค่อยๆเคลื่อนตัวได้ทีละน้อย แล้วก็คือต้องเขาเรียกว่าต้องใจเย็นๆ เอื้ออาทรซึ่งกันและกันด้วย ขณะที่เราเดินทางออกมาได้สักครู่เดียวนะคะ ก็ จราจรคือติดตลอดทาง ตัวเราเนี่ยไม่ได้ไปเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีมอเตอร์ไซค์ด้วย มีอุปสัมภาระของทุกคน แล้วแต่ที่ใครต้องการเอาอะไรไป บางคนก็มี กระติก อะไรนะ ถังอาหารสดอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวเราเองนี่คือไม่ได้เดินทางไปนครราชสีมาหรือใดๆนะคะ เราเองคือแค่มาถ่ายวิดีโอ เขาเรียกพื้นผิวการจราจร เพื่อทำวิดีโอมาให้เพื่อนๆ ข้างหน้าเห็นป้ายไหมคะ สีแดงเขาบอกแยกพิเศษนะคะ พิเศษ พอมีคำว่าแยกพิเศษนะคะ ทุกคนก็เลี้ยวไปที่แยกนั้นเลย แต่พอเลี้ยวไปปุ๊บ สายพิเศษก็รถติดเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่า เพื่อนๆลองดูไปทางฝ่ามือนะคะ ฝ่ามือนี่คือเขาจะเข้าสัตหีบนะคะ คือมุ่งตรงบ่อวินสัตหีบอะไรนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ แต่ ฝั่งนู้นน่ะถนนเขาค่อนข้างคือ ติดมากกว่าเรา คือวันนี้นะคะ ติดทั้งขาเข้าและขาออกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายไปสิ้นสุดที่ป้ายยินดีต้อนรับสู่ปราจีนบุรีนะคะคือเราไปต่อจากนั้นเดี๋ยวเวลาขาที่เราจะกลับลงมาก็คือเราจะทำเวลาได้ไม่ดีเนาะว่าเดี๋ยวคือเขาเรียกว่ารถติดมากกว่าเดิม เราก็เลยถ่ายไปได้ประมาณนั้นคือเราไม่ได้ไปต่างจังหวัดอะไรนะคะแค่ไปทำวิดีโอเท่านั้นเอง เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะมีสัมภาระของเขาฝั่งนู้นจราจรขาเข้า ที่จะลงไปสัตหีบบ่อวินอะไรดูนะคะนิ่งค่อนข้างนิ่งกว่าฝั่งนี้อีก นิ่งค่อนข้างนิ่งจริงๆคลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวนะคะแต่ว่าที่ยาวนี่คือเราถ่ายแบบเป็นเรียลไทม์นะถ่ายแบบยาวๆไปเป็นความตั้งใจถ่ายนะคะ มันเคลื่อนตัวช้าเพราะว่า ทุกทีเราถ่ายแบบวิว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 แต่วันนี้ไม่ค่ะ มีแค่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นจะวิบวับนอกนั้นรถยนต์นั้น ค่อยๆค่อยๆเคลื่อนตัวได้ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แล้วคือถ้ามีคนใจร้อนมีปัญหาแน่นอนสำหรับ เส้นพื้นผิวจราจรสายถนนสาย304นี่เพราะว่า ถนนสาย304เขาหินซ้อนนี่คือ เขากำลังมีการก่อสร้างไม่ใช่ว่าเกาะกลางถนนอย่างเดียวนะคะริมทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยที่เราชี้มือไป ตรงนู้นจะเป็นอีกเส้นหนึ่งนะคะที่เป็นเส้นธรรมดาที่เวลาเราจะไปเขาหินซ้อน เส้นนู้นน่ะจะเป็นไม่รถไม่ติดนะคะโดยส่วนตัวแต่วันนี้คือเคลื่อนตัวไม่ได้ทั้งสองฝั่งเลย เพื่อนๆก็ลองดูไปพร้อมๆกันกับเรา ดูฝั่งนู้นนะคะ ถนนของเขาเนี่ยคือ ขาลงทั้งหมดจะใช้เส้นทางล่างขาขึ้นเขาให้ใช้สะพาน ตรงนู้นแล้วก็ให้ใช้เส้นทางพิเศษนี้ด้วยแต่ว่าก็ยังทำให้ รถทั้งหมดเคลื่อนตัวช้าอยู่ดีแล้วปกติแล้วนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะข้างบน นิ่งเลยนิ่งกว่าข้างล่างอีก ก็โดยปกติแล้วอ่ะนู่นนะคะข้างบนนู่นนะคะรถนี่นิ่งมากเลย ค่อยเคลื่อนตัวทีละน้อยทีละน้อย โดยปกติแล้วอ่ะ เราคำนวณว่าเช้าอย่างนี้เรามั่นใจว่าเราจะไม่เจอรถแน่เลยแต่เปล่าค่ะ รถเยอะแยะ คือทุกคนน่าจะคำนวณเหมือนกันหมดแต่นี่แค่เพิ่งวันที่10นะคะ ถ้าวันที่ 11 12 นี่น่าจะเยอะกว่านี้อีก แล้วนี่ค่ะเราถ่ายเป็นจุดข้างบนให้ดูเห็นไหมคะรถเคลื่อนตัวน้อยๆน้อยๆ แล้วเราก็จะถ่ายตรงใต้สะพานว่าตรงนั้นน่ะเขาจะเก็บข้าวของแบบ แต่คือมันไม่ใช่พื้นผิวจราจรนะคะเห็นไหมคะข้างใน คือเขาจะเก็บพวกเครื่องจักรหนักอะไรที่แบบว่า จะงดการทำงานในวันนี้ทำได้เฉพาะบางส่วนเท่านั้นเพราะว่า จะต้องเปิดการจราจรนู่นนะคะเห็นไหมที่เราชี้ไปข้างบนนะคะ ไม่กระดุกกระดิกเลยข้างบนถนน สะพานข้ามเส้นนั้นไม่กระดุกกระดิกเลยปกติแล้วรถวิ่งกันแบบชิวชิวชิวแต่วันนี้ไม่ได้ นี่นะคะด้านขวามือเพื่อนๆลองดูด้านขวามือโอ้น่าสงสารตรงนั้นถนนไม่ดีด้วยและทุกคนอ่ะไม่ว่ารถเก๋งรถยนต์รถกระบะรถ เอา18 ล้อคือต้องเชื่องช้าหมดเพราะว่า ถนนก็ไม่ดีหลังคาสีฟ้าด้านซ้ายมือน่าจะเป็นบ้านพักเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็เป็นที่เก็บข้าวของของเขา เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกรมทางหรือใดๆนะคะก็ดูปลูกเหมือนมั่นคง เนี่ยเขาก็จะเก็บเครื่องจักรหนักเหล็กอะไรที่ทำเกี่ยวกับ งานจราจรนะคะ เราก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะส่วนตรงกลางเขาจะเป็นยังเป็นมีการก่อสร้างอยู่เขาจะเอาแท่น barrier เห็นไหมคะมอเตอร์ไซค์วิบวับวิ่งผ่านไปละ มีมอเตอร์ไซค์เท่านั้นที่เดินทางสะดวก แต่มอเตอร์ไซค์ก็เนาะไปได้คนเดียวลูกหลานก็เอาไปไม่ได้สัมภาระก็เอาไปไม่ได้ เต็มที่ก็2 คน พร้อมกระเป๋า1ใบนะคะ พื้นผิวการจราจรก็คือติดตลอดเส้นทางนะ อันนี้ช่วงจังหวะนี้นะคะจังหวะช่วงชั่วโมงที่เราไปนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะถ่ายแบบ real time real time นะแบบให้เพื่อนๆได้รับชม นู่นลองดูข้างบนนะคะ นิ่งสนิทนิ่งกว่าของเราอีกนี่เราเองถ่ายได้วันนี้ location ไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่า เขาเรียกว่าเนี่ยค่ะข้างบนแน่นนิ่งเพราะว่าเรานั่งอยู่ในรถนะคะแล้วก็รถ ซ้ายขวาบนเส้นทางบนตรงไหนแล้วแถมมีอยู่หนึ่งอย่างนะคะถ้าเรา อยากเข้าห้องน้ำหรือใดๆนะคะ ทำไม่ได้เลย สำหรับวันนี้นะคะ ตัวเราเองไม่ได้ทานน้ำอะไรเลยนะคะอาหารทานแต่น้ำไม่กล้าทานขนาดเรานั่งระยะสั้นๆนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่ว่าก็คือ จะเข้าห้องน้ำบ้างอะไรบ้างอยู่แล้ว นี่ไม่กล้าทานอะไรเลยก็นั่งสบายสบายนู่นเห็นไหมคะ ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งซ้ายมือที่ลงจากสะพาน ข้ามทาง นิ่งนิ่งเลย แล้วนี่เขาก็จะแบบมีหลายเส้นทางนะคะ แล้วที่สุดนะคะเขาก็จะมี เนี่ยค่ะ เขาคือตามแผนการจราจรเนี่ยจะวางแผนให้ไป ตอนช่วงต้นทางก็จะให้เป็น3เส้นทางอะไรประมาณนี้ แล้วก็ 2-3 เส้นทางประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือไปรวมกัน แต่ก่อนที่จะลงไปอีกจุดหนึ่งนะคะ แล้วจุดนั้นน่ะเขาเรียกว่าจะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น เพราะตรงนั้นการทำถนนอะไรอย่างนี้เขา เสร็จไปจำนวนเยอะแล้ว เนี่ยค่ะ ก็นิ่งๆสนิทสนิทใจเย็นๆนั่งกันไปสบายๆ ถ้าใครนั่งแบบ เขาเรียกหลังรถเนาะ เนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ไปด้วย บางคันนะคะ ก็มีตู้เย็นมีอะไร แต่ว่าเราอยู่นู่นเห็นไหมคะ มอเตอร์ไซค์วิบวับวิบวับวิ่งไปแล้ว มีมอเตอร์ไซค์ที่ว่าสะดวกสบายที่สุดแล้ว นู่นค่ะ พื้นผิวจราจรฝั่งนู้นคือติดสนิทสนมเลยนะคะ ด้านขวา ด้านซ้ายมือติดมาก ด้านซ้ายนู่นนะคะ ติดมากเลย มองเห็นได้ตลอดเส้นตลอดแนว คือรถติดตลอดเลย แต่ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ แต่เพียงแต่ว่า จังหวะน้อยคันแล้วเขา เรียกแถวเรียงหนึ่ง แล้วตรงนู้นยังสอง อยู่ การเดินทางในแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี้ก็คือ การใช้การจราจรนี้ก็น่าจะใจเย็นๆซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าวันนี้ในกรณีที่เราถ่ายวิดีโอมาถึงจุดนี้นะคะ ก่อนจะจบเส้นทางนี้เราเห็น หลายหลายอุบัติเหตุแล้วนะคะ บางครั้งบางช่องจราจรคือเขาปิดไว้อะแต่หลายคนก็คือตัดไปแล้วก็วิ่งตรงปื๊ดไปแล้วก็จะไปแทรกเข้าอะไรอย่างนี้ก็ มีการมีอุบัติเหตุ แต่ตรงจุดอุบัติเหตุคือเป็นความส่วนตัวของเขานะคะ เราไม่ถ่ายเราถ่ายแค่พื้นผิวจราจรเป็นภาพโดยรวมทั้งหมด แต่ไม่ถ่ายแบบโฟกัสที่คนหรืออุบัติเหตุตรงจุดนั้นจุดนี้อะไรอย่างนั้น คือเป็นความส่วนตัวของเขาจริงๆ เราจะไม่ทำ นี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือ มาตอนตำรวจจราจรก็คือมาให้การบริการแก่ประชาชนอย่างเต็มที่นะคะ ก็คือ โดยรวมก็คือพิจารณาแต่ละจุดแต่ละจุดเขาก็อำนวยความสะดวกตามที่ว่าจุดนั้นๆนะคะ ตอนแรกก็คือเห็นเจ้าหน้าที่เขาวิ่งรถวนไปวนมาคือวนหลายจุดนะคะ แล้วที่สุดเขาก็มาเปิดการจราจรใหม่จุดนี้ แต่ขณะที่เราเคลื่อนตัวผ่านนี่คือเขากำลังจัดเส้นทางจุดนี้นะคะ ขณะที่เรา วิ่งรถมาเรื่อยๆเนี่ยคือเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจท่าน วนตรวจ แล้วที่สุดเขาก็มาทำตรงนี้ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นให้รถ ไปรวมกันในเส้นทางเดียวกันแล้ว หลังจากที่แยกเป็นทางพิเศษแล้วก็ทาง ถนนข้ามทางจุดนั้นๆ แล้วก็ตอนนี้จะ การจราจรจะเข้าไปรวมในถนนเส้นเดียวกันแล้วนะคะ ก็จุด เขาเรียกว่าอำนวยความสะดวกมาถึงข้างหน้านี่ก็คือจะเป็นตรงที่สะดวกสบายน่าจะไปได้ วิ่งได้ดีกว่าเดิมแล้ว ด้านขวา เพื่อนๆลองดูด้านขวานะคะ น้ำยังเฉอะแฉะ แล้วก็มีบุคคลทำงานอยู่เนี่ย มอเตอร์ไซค์วิบวับไปละ มอเตอร์ไซค์นี่เลย คือสะดวกสบายที่สุดแล้วในการเดินทาง อะไรก็แล้วแต่เทศกาลไหนก็แล้วแต่เนาะ เนี่ยค่ะ พื้นผิวการจราจรตรงเกาะกลางทางที่ด้านขวามือนะคะ ก็จะแบบค่อนข้างยัง เลอะเทอะเละเทะอยู่ เพราะว่าช่วงนี้มีฝนตกด้วยแถบตรงเขาหินซ้อนก็ฝนจะตกด้วยนะคะ แต่ว่าการอำนวยความสะดวกนี่คือเขาก็ เจ้าหน้าที่จราจรนี่คือเขาก็ทำดีที่สุด แล้วก็จะมีจุด ให้บริการประชาชนเป็นจุดๆ แต่ช่วงเช้าเขายังไม่มีเช่น จะมาให้แมสหรือตรวจสอบหรืออะไรก็ยังไม่มีนะคะ เพียงแต่เจ้าหน้าที่ ก็มานั่งแล้ว บางจุดเราก็ ถ่ายให้ดูไม่ได้ เพราะว่า เราอยู่เลนกลางเลยนะ เลนกลาง แต่ช่วง ต้นทางตรง สะพานข้ามทางตรงนั้นจะยังไม่มีจุดตรวจนะคะ จุดตรวจจะอยู่ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าที่กำลังจะถึงนะคะ บ้านที่เราเห็นนั้นบ้านขายนะคะ ไม่เกี่ยวเราถ่ายสวยๆ นี่ค่ะ จุดให้บริการประชาชน ข้างหน้านี้ก็เป็นตลาดเขาหินซ้อนนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้รับประทานอาหารมา ไม่ใช่เขาไม่มีของขายนะคะ เขามีของขายเยอะแยะมากมาย มีอาหาร ตามร้านอาหารต่างๆ เยอะแยะมากมาย แต่มีคำว่าแต่นะคะ เรา ไม่สามารถจอดรถรับประทานอาหารให้ได้ เพราะว่าพื้นผิวการจราจรจะติดขัด ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาจะให้เราไปต่อหรือเปล่ายังไงหรือยังไง แต่ไม่มีใครจอดเลยแม้แต่คนเดียวนะคะ ร้านส่วนใหญ่จะปิดนะคะ แต่เฉพาะร้านอาหารเท่านั้นที่จะเปิด อันนี้ช่วงเช้านะคะที่เราไปแต่ช่วงเย็นไม่รู้จะถนนจะเป็นไง หลังจากที่เราหลุดออกมาจากทางเส้นร่วมกันแล้วนี่คือถนนโล่งนะคะ หนทางสะดวกเลย จุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่อีกจุดหนึ่งที่เขากำลังก่อสร้าง สะพานข้ามทางนะคะ หลังจากที่เสร็จจุดนี้น่าจะมีความสะดวกสบายมากขึ้น นี่เราก็คือจะสิ้นสุดคลิปวิดีโอนี้ที่ ป้ายยินดีต้อนรับเนี่ยค่ะมอเตอร์ไซค์วิบวับไปได้สบายสบายเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้ววันหน้าเราจะได้มีโอกาสทำคอนเทนต์ใหม่ๆ อัปเดตสถานการณ์ใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชม นี่ก็คือบางจุดบางช่วงบางตอนของถนนเส้นนี้นะคะ แต่จุดเนี้ยคือพื้นผิวการจราจรนี่คือสะดวกสบายมากขึ้นคือรถนี่ไหลลื่น แต่จะไปติดอีกทีหนึ่งคือข้างหน้านะคะ แต่เราคือ จะสุดเส้นทางแค่นั้นคือไม่ได้ถ่ายต่อ เพราะว่า ต้องเลี้ยวกลับบ้านแล้วมาไกลเกิน ก็เวลาไปไกลมากๆแล้ว คราวนี้พอจะ เขาเรียกว่ารถจะติดมากกว่าเดิมนี้เราก็จะกลับลำบากนะคะ เพราะว่าเส้นทางยิ่งวันนี้เป็นวันเดินทางของหลายๆคน นี่ค่ะสิ้นสุด ยินดีต้อนรับปราจีนบุรี บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่